เกิน 1 สัปดาห์มาแล้วนะคะ ที่ลำปางพยายามจะควบคุมคลัสเตอร์ใหญ่ในจังหวัด เป็นคลัสเตอร์โรงเรียนกินนอนค่ะ มีรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อแล้วกว่า 100 คนจากนักเรียนและครูกว่า 800 คน คุณวิภาพรที่นั่นก็เลยต้องควบคุมโรคด้วยการทำเป็น School isolation นะคะ
อาจจะเป็นข้อได้เปรียบของโรงเรียนประจำแบบกินนอนที่เขามีหอพักกันอยู่แล้วนะคะ สามารถที่จะควบคุมโรคได้ แต่ว่านอกเหนือจากมีที่พักมีจุดควบคุมแล้ว สิ่งสำคัญที่ต้องทำต่อก็คือ แยกเด็กที่ติดเชื้อกับเด็กที่เป็นกลุ่มเสี่ยงออกจากกันค่ะคุณผู้ชมคะ 14 วันประชาชนไปต่อวันนี้เราว่ากันด้วยโจทย์ของการจัดการ School isolation ภายในโรงเรียนนะคะ ควบคุมโรคแบบไม่ตัดตอนการเรียนรู้ของเด็กๆในภาคเรียนนี้ ซึ่งเพิ่งจะเปิดเทอมกันไปค่ะตัวอย่างกำลังทำกันอยู่นะคะ คลัสเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดของลำปาง จุดนี้พบการติดเชื้อในโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารีตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปางค่ะ ที่นั่นเป็นโรงเรียนประจำรับดูแลเด็กๆจากพื้นที่ทั่วภาคเหนือเลยนะคะ แล้วก็เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย นั่นเป็นความสำคัญของพื้นที่ค่ะ โรงเรียนนี้มีคุณครูและนักเรียนกว่า 800 คน 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาพบการติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อนกว่า 100 คนโรงเรียนเขาก็จัดระบบในภาวะวิกฤต เด็กที่นั่นต้องแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะคะ กลุ่มแรกเป็นเด็ก 121 คนค่ะ เป็นเด็กที่ไปกับกลุ่มนี้ให้กักตัวที่บ้าน 14 วันมีครอบครัวและชุมชนช่วยดูแล แต่กลุ่มใหญ่เป็นเด็กที่นอนอยู่ที่หอพักแบบประจำ 758 คน กลุ่มนี้จะต้องแยกย่อยแบ่งโซนกันอยู่กันพักนะคะ มีคุณครูดูแลเป็นหลักเขาเรียกกันว่า Bubble and Seal ระดับโรงเรียนคำนี้เราอาจจะเคยได้ยิน Bubble and Seal ระดับโรงงาน แต่ว่าตอนนี้ถูกบังคับใช้ในระดับโรงเรียนแล้วนะคะ ในกลุ่มเด็ก 758 คนค่ะ คุณผู้ชมคะ ถูกแยกเป็น 3 กลุ่ม กักตัวตามมาตรการควบคุมโรค 28 วัน ถึงวันนี้ที่เรารายงานก็เกิน 7 วันแล้วนะคะ กลุ่มต่างๆ ถูกแยกเป็นกลุ่มสีค่ะ กลุ่มแรกกันก่อนนะคะ สีแดงเป็นกลุ่มน้องๆที่ตรวจแล้วพบว่าน้องติดเชื้อ แยกตัวออกมาค่ะกลุ่มสีแดงจะมีหมอ มีพยาบาลดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ กลุ่มที่ 2 สีเหลืองหรือว่ากลุ่ม B ค่ะ น้องกลุ่มนี้ก็คือเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง รอผลการตรวจแล้วอาจจะมีอาการแต่ว่าเล็กน้อย มีน้ำมูกมีไข้เล็กน้อยเท่านั้นต้องเฝ้าระวังนะคะ ส่วนสีเขียวค่ะก็คือกลุ่ม C เสี่ยงต่ำไม่มีอาการ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีคุณครูคอยดูแลเป็นหลักนะคะสำหรับสีเหลืองแล้วก็สีเขียวค่ะ นี่เป็นภารกิจใหญ่ของโรงเรียนในการควบคุมโรคค่ะคุณผู้ชมแต่ภารกิจรองของโรงเรียนอันนี้ก็สำคัญต้องจัดการเรียนการสอนให้เด็กๆในกลุ่มสีเหลืองและสีเขียว สามารถเรียนรู้ได้ในช่วงนี้แบบไม่สะดุดค่ะ
สำหรับการเรียนการสอนนะครับเราก็จะ สามารถดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนได้ตามปกติเช่นเด็กกลุ่ม C กลุ่ม C ที่จะเข้ามาทำกิจกรรมต่างๆก็ให้เขาทำเป็นกลุ่มโดยกลุ่ม C นี่ก็คือกลุ่มที่ทำการคัดกรองแล้วว่าเป็น ไม่เป็นอะไร ก็จะเข้ามาสามารถทำการเรียนการสอนได้โดยอาจจะใช้วิธีการเรียนการสอนทางออนไลน์หรือการมอบหมายงาน นะครับโดยครูผู้สอนที่เรามีตารางสอนอยู่แล้วนะครับ สำหรับ กลุ่ม B นะครับก็ ทำเช่นเดียวกันกับกลุ่ม C นะครับ แล้วสำหรับกลุ่ม A ที่เป็นกลุ่มที่ติดแล้วเนี่ยก็เราจะหยุดก่อนนะครับจะหยุดก่อนหยุดเฉพาะกลุ่มที่ติดนะครับ
จะผ่านวิกฤตควบคุมโรค 28 วันนี้ไปได้ไม่ใช่แค่มาตรการแยกกักในรั้วโรงเรียนเท่านั้นนะคะต้องอาศัยความร่วมมือระดับชุมชนด้วยค่ะถ้าดูจากพิกัดของโรงเรียนนะคะให้คุณผู้ชมดูพิกัดของเมืองลำปางกันก่อนนะคะพิกัดด้านบนที่เห็นการกระจายตัวของกลุ่มเมืองตรงนี้ในเขตเทศบาลนครลำปางเห็นบ้านเห็นประชาชนอยู่กันแบบกระจุกตัวนะคะขยับออกมาจากเขตเมืองด้านบนค่ะลงมาที่พิกัดสีแดงด้านล่างนี่คือพิกัดของโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารีนะคะพิกัดที่พบการระบาดของเชื้อค่ะชุมชนนั้นอยู่ไม่ไกลจากเขตเทศบาลมากนักเพราะเขาก็อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองนะคะและถ้าดูบริบทโดยรอบชุมชนตรงนี้แล้วก็โรงเรียนตรงนี้จะเห็นว่าเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะคุณผู้ชมคะถ้าซูมเข้าไปดูในพิกัดของโรงเรียนนะคะจะพบว่าชุมชนกับโรงเรียนนั้นมีแค่รั้วโรงเรียนกั้นแล้วก็ถนนในระดับชุมชนซึ่งเป็นถนนเล็กๆเท่านั้นเองค่ะ ภาพตรงนี้การควบคุมการระบาดจึงหมายรวมถึงการควบคุมการระบาดในระดับชุมชนด้วยแล้วก็เห็นความช่วยเหลือของชุมชนส่งเข้าไปที่โรงเรียนตอนนี้มีความพยายามในการระดมของจำเป็นส่งเข้าไปในโรงเรียนนะคะ นักข่าวพลเมืองจังหวัดลำปางคุณอนุพงษ์ตาจินะลงพื้นที่พูดคุยกับคนในชุมชนที่นั่นค่ะ
ทางชุมชนของเรานะคะจะเป็นจุดนะคะที่จะรองรับสิ่งของที่บริจาคนะคะโดยที่ชุมชนของเราจะมีคณะกรรมการชุมชนนะคะแล้วก็พี่ๆจิตอาสาภายในชุมชนนะคะเข้ามาช่วยในการที่จะรับสิ่งของแล้วก็คัดแยกนะคะเพื่อจะทำการลำเลียงสิ่งของที่จำเป็นในแต่ละวันณตอนนี้นะคะสิ่งของที่จำเป็นที่ต้องใช้ก็คือ ชุดเครื่องนอนนะคะซึ่งจะต้องขยายโรงพยาบาลสนามออกไปนะคะเป็นผ้าห่ม ผ้าปูที่นอนหมอนมุ้งนะคะแล้วก็พัดลมนะคะซึ่งจำเป็นกับนักเรียนมากนะคะแล้วก็ถุงดำถุงแดงที่จะใช้คัดแยกขยะนะคะในแต่ละวันซึ่งมีจำนวนมาก
ช่วยกันทุกส่วนจริงๆนะคะ จะเห็นว่าการคุมคลัสเตอร์โรงเรียนประจำแบบกินนอนของลำปางรอบนี้ มีรูปแบบคล้ายๆกับการควบคุมคลัสเตอร์ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่คือที่เชียงใหม่ แล้วก็คลัสเตอร์ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเวียงลออำเภอจุนที่พะเยานะคะ ทั้ง 3 ที่ใช้กลไกสาธารณสุขนำและคนในชุมชนช่วย มีโรงเรียนที่มีความพร้อมในการควบคุมโรคค่ะ คุณวราวิทย์คุณพรวดีคะถึงตรงนี้เราเห็นกลไกการจัดการคลัสเตอร์ในระดับโรงเรียนนะคะ และเห็นว่าการปิดและหยุดกิจกรรมทุกอย่าง มันอาจจะไม่ใช่คำตอบเดียว ไม่ใช่คำตอบสุดท้าย เพราะว่านอกจากการควบคุมโรคยังมีมิติชีวิตมุมอื่นๆ ต้องเดินต่อค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณวิภาพรค่ะ